เอาละค่ะมาถึงเรื่องของเสี่ยอ้วนนะคะพอเสี่ยอ้วนอยู่กับชุดสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็มีการเผยความในใจ
ครับ
เรื่องความรักเรื่องความรู้สึกแล้วก็เรื่องของการทุ่มเทที่มีต่อน้องสปายเยอะเลยทีเดียวนะคะเขา
ครับ
ค่ะ
บอกว่าก็คือนายอ้วนเนี่ย ที่สาเหตุฆ่าเนี่ยนะเพราะว่าแอบชอบน้องสปายเนี่ยมานานแล้วแล้วก็เทใจให้เต็มที่เลยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นหนุ่มเพลย์บอยเลือกผู้หญิงเป็นเสือผู้หญิงผ่านมีภรรยาสวยๆมาหลายคนแต่ก็มาตกม้าตายกับน้องสปาย
อื
นะคะ
ม
แล้วก็ยอมขนาดไหนยอมเขาเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานเลย
คืออะไรครับ
ไม่ได้คิดล่วงเกินหรือว่าหักหาน้ำใจข่มเหงน้องสปายถึงแม้พาไปเที่ยวญี่ปุ่นเมื่อปลายปีที่แล้วก็ยังไม่ได้ล่วงเกินนะ
อ๋อ ครับ อืม
คือถ้าไป2 ต่อ 2เนี่ยมันก็ล่วงเกินได้แล้วใช่ไหมเขา
อ๋อ
อา
ค่ะ
บอกเขาไม่ทำเพราะว่ารออดเปรี้ยวไว้กินหวาน
อ๋อ
ไปเที่ยวปลายปี 60 กลับมาต้นปี 61 ก็จะวางแผนแต่งงานกันให้ได้อย่างที่ตั้งใจคือจะแหมอยากจะเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วมีน้องสปายอยู่เคียงข้างแล้วก็ได้สมรักกันในวันแต่งงานอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อา
ก็เลยทุ่มเงินจำนวน5 ล้านบาท ให้ไปซื้อบ้าน
ครับ
อืม
ให้ไปซื้อบ้านน้องสปายซื้อรถไถ่ถอนที่ดินให้ฝ่ายหญิงด้วยนี่ไงเงินมีหลายหลายจำนวนที่ต้องเรียกว่าไปทำโน่นทำนี่นะคะ
อืม
ซึ่งได้โอนเงิน2 ล้านบาทให้กับน้องสปายอีก1ก้อนไปทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรคะ
ทำไมครับ
ศัลยกรรมค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ไปทำศัลยกรรม2 ล้าน
ค่ะ
ครับ
5 ล้านนะไปจัดการเรื่องบ้านเรือนหอซื้อรถซื้ออะไรแ
เยอะ ครับ
อืม
ต่ 2 ล้านนี่น้องสปายอยากทำศัลยกรรมใช่ไหมจ๊ะพี่โอนให้
อืม
อืม
เนี่ยถ้าเราไม่รักเขาอะเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเขาไหม
ไม่ไปอ่ะ
ถูกไหม
ใช่เล่นตัว
ถ้า อา <chuckles> แล้วเงิน 5 ล้านแต่ผมเอาไป
คุณพี่เกศอย่าพูดนะว่า ขนาดนี้ไม่ต้องเล่นตัว
ใช่ <chuckles> แล้วก็เงิน5 ล้านแล้วเงินอีก2
อืม
ล้านน่ะ
มัน7แล้วนะ
ไม่รักเขาแล้วโอ้โฮเอาตังค์ไปตั้งเยอะอะ
อืม
แล้วยังไงรู้ไหมก็คือว่าก็ไม่คิดว่าจะโดนหักหลัง
อืม
พอรู้เรื่องแล้วเนี่ยก็ส่งลูกน้องชื่อสายันไปตีสนิท
ครับ
ค่ะ
กับสปายกับฟอสเลยนะคะกับเพื่อนซีน้องสปายที่บอกว่าสนิทกันนะ
อืม ครับ
แล้วก็รายงานความเคลื่อนไหวตลอดเวลาว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยมีอะไรกันหรือเปล่าคู่นี้
อืม
อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยน้องฟอสนี่ได้ข่าวว่าเป็นเหมือนจิตใจเป็นหญิงไม่ใช่หรือไง
ครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าพอไปอยู่ใกล้ๆปรากฏว่าทั้งคู่รักกันฉันหนุ่มสาว
อ้าว
อ๋อ
แล้วก็มีอะไรกันจริงๆ
อา
ก็เลยแค้นสุดๆเลย
นี่คือคนที่ confirm คือสายัณห์
บุกไปยิง สายัน
ที่ไปตีสนิท
อ๋อ
อ๋อ
ก็คือไปติดตามความเคลื่อนไหวไง
เราก็เลยไปบอกนายเขาไงเออ
เลยบอกว่าเนี่ย สงสัยแบบไปบอกเลยว่าเนี่ยนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างง้นอ่ะ
มันก็เลยเป็นเหตุผล
เห็นว่ามีความสัมพันธ์ แต่ได้เห็นภาพหนึ่งนะที่มีภาพที่คู่นี้ถ่ายด้วยกันสปายกับฟอส
อาครับ ครับ อืม
สายตาฟอสเนี่ยไม่ใช่สายตาเพื่อนหญิงมองหญิงนะ
อ
อืม
เป็นสายตาฉันคู่รัก
า
อันนี้เรามีวิธีดูยังไงอะคะ
อืม
ความชื่น
ต้องผ่านโลก ต้องผ่านโลกมาเยอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นแหมดูละครไง
อ๋
อา
เวลาคนเรารักกันใช่ไหม
อ
ครับ
หรือเวลาเรามองหน้าแฟนอย่างเงี้ยคุณสองคน
อา
อืม
เนี่ย
ครับ
ก็ต้องรู้ว่าตัวเองมองแฟนยังไง
อืม อ๋อ
อืม
ดิฉันเชื่อว่าความรักมันอาจจะแปรเปลี่ยนได้ไง
อืมๆๆ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นเรื่องของความรักที่กลายเป็นชายรักหญิงจริงๆก็ได้
อืม
ซึ่งสมัยนี้เขาก็ไม่ค่อยมีระบุเพศกันนะเดี๋ยวเนี้ย
เออ
เด็กสมัยนี้เขาบอกใครจะรักอะไรก็ก็รักกันไป
เออ เออแล้วแต่แล้วแต่
อาๆ
อืม
<laughs> แล้วแต่
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
แล้วปรากฏว่าทางเสี่ยอ้วนก็ได้บอกเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ชายทั้งหลาย
ค่ะ
ครับ
บอกว่ามีสตินะอย่าไปใจร้อนนะคะแล้วก็ให้เอาเรื่องของตัวเองนี้เป็นอุทาหรณ์ไปนะคะก่อนนี้เนี่ยเขาก็ยอมรับว่าเขาเคยฆ่าคนตายมาศพหนึ่งก็คือคนขายไอติมจำได้ไหม
อ
อืม
แล้วก็บอกว่าทำให้ขาดสติไม่เกรงกลัวละพอฆ่าได้ศพหนึ่งเนี่ยจำไว้นะคุณอย่าเหมือนผม
า อืม
หากคุณฆ่าศพแรกได้ศพต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนี่
อา
บอกแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
ยังฝากไว้ด้วยนะคะ
มันก็จริงอะนะ อืม
ส่วนอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เมื่อวานเรานำเสนอไปแม่น้องฟอสก็คือหนึ่งในผู้เสียชีวิตเหมือนกันนะคะแม่น้องฟอสบอกว่าจะตัดขาดและกับแม่สปาย
ครับ อืม
ค่ะ
แล้วก็ช่วยแม่สปายเนี่ยช่วยออกมาพูดเรื่องเงินหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้ออกมาชี้แจงหน่อยปรากฏว่าวันนี้แม่น้องฟอสออกมาให้ข่าวอีกครั้งบอกว่าสื่อเนี่ยเข้าใจผิด
ครับๆๆ อ้าว
แล้วก็มีการสอนภาษาถิ่นให้ผู้สื่อข่าวฟังด้วยนะ
ครับ
ว่าจริงๆคำที่แม่พูดเนี่ยแม่พูดว่าอยู่ไผอยู่มัน
ยุพายุมันเนอะ
คนอีสานเนี่ยหมายถึงว่าต่างคนต่างอยู่แยกย้ายกันทำมาหากินแม่เนี่ยไม่ได้ใช่จะตัดขาดอะไรกันซะหน่อยเดี๋ยวไปฟังแม่อธิบายเพิ่มเติมกันค่ะ
อ๋อ อืม
และเรื่องที่ว่าอยู่ไผอยู่มั่น ถ้าแปลเป็นไทยก็คือทำมาหากิน ก็ยังรักยังไอเอื้ออาทรกันทุกอย่างยังเหมือนเดิมเหมือนพี่เหมือนน้องทุกอย่าง แต่ถ้าคำอีสานเพิ่นว่า
จะบอก
อยู่ไผอยู่มั่นเนี่ยก็คือว่าก็ การทำมาหากิน ทุกอย่างที่ดำรงชีวิตเคยดำรงชีวิตยังไงก็ ทำแบบนั้น
หมายความว่าไอ้คำที่บอกว่าตัดขาดนี่ก็คือไปแปลความหมายกันเอาเองไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น
ไม่แม่ไม่ได้หมายความหมายของคำว่าอยู่ใครอยู่มันเนี่ยเป็นการตัดขาดกับแม่น้องสปาย ฉันพี่ฉันน้องยังไงก็เป็นอย่างนั้น
อืม
คุณแม่ก็ยืนยันว่ามีความคิดเลยนะจะตัดคงตัดขาดเนี่ยไม่มีต่อไปก็จะมีแต่ความห่วงกันซึ่งกันและกันก็ยืนยันว่าทุกคนเนี่ยแปลความหมายผิดกันไปเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนเรื่องของเงิน7ล้านคุณแม่บอกขอไม่พูดถึงแล้วกันนะมันเป็นเรื่องส่วนตัวอีกอย่างน้องสปายก็เสียชีวิตไปแล้วเสี่ยอ้วนจะพูดยังไงก็ได้ต่อไปนี้แม่จะไม่พูดเรื่องนี้อีกนะคะสิ่งที่อยากฝากไว้ก็คืออยากให้กรณีนี้เป็นตัวอย่างของลูกหลานก็อยากจะให้ระมัดระวังกันมากขึ้นนะใครไปทำงานกับเจ้านายใจร้ายอาจจะต้องมาจบชีวิตแบบนี้คุณแม่ก็ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะที่นำเสนอข่าวจนสามารถนำไปสู่การจับกุมคนร้ายได้และขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนอกจากแม่น้องฟอสก็คือคุณพ่อน้องฟอสนายสุพินจริตรำค่ะก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่คุณพ่อออกมาเปิดใจกับสื่อคุณพ่อบอกว่าเดิมเป็นคนคิดมากอยู่แล้วพอรู้ข่าวนะมีอาการทางร่างกายเนี่ยส่งผลกระทบแล้วก็ต้องกินยาจิตเวชด้วยค่ะ
อืม
รู้จักว่า ลูกตายปุ๊บ ก็สิเดินมาหน้าบ้านนะเดินมาหน้าบ้านก็ว่าที่ รถน้องมาจากกรุงเทพพร้อมแล้วน้องก็สิพาไป หาลูกนะ
อืม
ผมก็ชักอยู่หันเลย
อืม
ชักอยู่หน้าบ้านเกลือกขี้ดินทรายอยู่หน้าบ้าน
อืม
ก็ลิ้นกัดลิ้นขาด
กัดลิ้นตัวเองเลยเหรอ อืม
เล่นน่ะมีห้อยเลยครับ
อืม
แล้วก็บ่รู้สึกตัวข้าวนึงเขาเอายาดมยามาให้ก็
รู้สึกแค้นใจมากตอนนั้นมันทั้งเจ็บใจทั้งเสียใจมันผสมกันไปหมด
ครับ
อืม
โอ้เป็นนั่นเลยครับ จากมือนั่นก็กินข้าวกินหยังมาได้เลยเพราะมันแสบลิ้นเนี่ย
เขาจับคนร้ายได้แล้วแล้วก็วันนี้ก็เหมือนกับว่าจับเสี่ยอ้วนได้แล้ววันนี้รู้สึกยังไง รู้สึกดีใจชื้นขึ้นไหม
ก็ดีใจขึ้นมาหน่อย
อืม อืม
ก็ไม่ดีใจเยอะหรอก
อืมก็เสียลูกอะนะ
ครับ
พอรูปการมันมาเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม
ค่ะ
คดีมันพลิกนิดๆนะ
ค่ะ
อืม
มันไม่ได้พลิกเยอะนะฮะคือฆ่าคนก็ฆ่าคนแต่มันมีการพลิกนิดๆเหมือนกันเพราะทางผู้รู้กฎหมายนะครับคุณเดชากิติวิทยานันท์เป็นทนายชื่อดังเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์เนี่ยนะครับก็ให้ความรู้กฎหมายคดีของเสี่ยอ้วนเนี่ยบอกว่าก่อนที่เสี่ยอ้วนจะเข้าเรือนจำเนี่ยเสี่ยอ้วนให้การอยู่
ค่ะ อืม
2-3 ประโยชน์หนึ่งเสียใจที่ฆ่าฟอสและสปาย 2โอนเงินให้พ่อกับน้องสปายจริง7ล้านบาท 3 แม่น้องสปายก็ให้สัมภาษณ์ทำนองว่าได้รับเงินจากเสี่ยอ้วน1ล้านบาทแต่หลักฐานกลับมี7ล้านบาทคำพูดของแม่สปายทำให้สังคมสงสัย
อืม
ส่วนที่เสี่ยอ้วนไปทำกับน้องฟอสน้องสปายตอนนี้กำลังดำเนินคดีอยู่
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ในทางกลับกัน เหมือนเสี่ยอ้วนก็จะสามารถดำเนินคดีกับทางน้องสปายซึ่งไม่อยู่แล้วดำเนินไม่ได้นะ
อืมก็
อืม
แต่กับแม่สปายเนี่ย
ครอบครัว ค่ะ
เหมือนจะได้นะ
ค่ะ
เหมือนจะฟ้องได้
อืม
นะครับไปฟังประเด็นของทนายเดชาหน่อยนะเชิญฮะ
ประเด็นที่สังคม อยากจะรู้นะครับว่าเสี่ยอ้วนเนี่ยเขาจะตั้งทนายความฟ้องเอาเงิน7 ล้านคืนได้ไหม7 ล้านเนี่ยเขาจะฟ้องเอาคืนได้ไหม แยกออกเป็น 2-3 กรณีกรณีแรกถ้าเป็นการหลอกลวง นะสมมติพ่อแม่น้องสปายหลอกลวงเสี่ยอ้วน ว่าจะยกลูกสาวให้ทั้งที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่าลูกสาวคุณนะไม่เอากับเสี่ยอ้วนแล้วคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณจะไม่ยก ถ้าแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นการร่วมกันฉ้อโกงเสี่ยอ้วนเสี่ยอ้วนก็ดำเนินคดีอาญาได้ แต่ต้องร้องทุกข์หรือฟ้องภายใน3 เดือน
เห็นไหมฮะมีประเด็นว่าเสี่ยอ้วนสามารถดำเนินคดีได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วกรณีที่เสี่ยอ้วนให้การรับสารภาพนะครับว่าวางแผนฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนจริง
อืม
ค่ะ
เสี่ยอ้วนต้องให้ทนายอันนี้คือคุณเดชาบอกนะผม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้บอกเพราะผมไม่รู้กฎหมายเดี๋ยวจะหาว่าผมชี้ช่องนะฮะ
ได้ค่ะ
คือเสี่ยอ้วนหาทนายความมาอ้างเหตุที่ต้องฆ่าเพราะถูกหลอก
อืม
อา
ค่ะ
โกรธแค้นเพราะถูกหลอกเจ็บช้ำน้ำใจ ได้รับความทรมานถูกสาวหลอกแม่ผู้หญิงก็เอาเงินไป
เออ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ต้องการมาเป็นภรรยาไม่ได้มีความรัก
เออ
อืม
แต่มีความแค้น
อืม
กับแม่ที่แม่เนี่ยให้โอนเงินไปนะแล้วก็เอาไปรับจริงๆแล้วก็ไปใช้จริงๆ
อา
ค่ะ
อืม
อันเนี้ยพอบอกว่าด้วยความแค้นแบบเนี้ยศาลท่านอาจจะเมตตา
อืม
โทษประหารชีวิตอาจจะเหลือจำคุกตลอดชีวิต
อันนี้เป็นไปได้เพราะเป็นมูลเหตุใช่ไหมจูงใจ
อันนี้คือ คุณเดชาบอก
ในการเกิดการฆ่าขึ้นนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าฆ่าโดยความโหดเหี้ยม
ไม่มีอะไรมา
อืม
โทสะหรืออะไรแบบมองหน้ากันฆ่า
ก่อน อันนี้ไม่ได้แล้ว
หรือแบบอย่างเงี้ยฆ่าเพื่อชิงทรัพย์อย่างเงี้ย
อา
ค่ะ
อันนี้โทษประหาร
เออ
อืม
แต่พอบอกว่าฆ่าเพื่อแค้นว่าอีกฝ่ายหนึ่งฝั่งหนึ่งหลอกเนี่ย
อ้อ
อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกลดโทษได้
แล้วยิ่งแม่เขาบอกว่าไม่เคยที่จะคิดว่าเป็นลูกเขยไม่เคยจะเอาเงินแต่ว่า
อืม
แต่ถามว่าเอาตังค์เข้ามาใช้ไหม
มีล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งมีหลัก
เอามา
อืม
อย่างเงี้ย
ฐาน
อืม
เอาล่ะค่ะก็นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะคดีของเสี่ยอ้วนที่ฆ่าคนก็ฆ่าคนแต่นี่ก็คือมูลเหตุแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยแล้วก็เป็นอีกสาเหตุหรือว่าคดีหนึ่งก็ได้ที่จะต้องแยกออกมา
ครับ
ค่ะ
ต้องติดตามกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ดูรายการสดช่อง นิว18 พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube NEW18 อย่าลืมกด Subscribe YouTube ช่อง NEW18 เพื่อติดตามข่าวสารตลอด 24 ชั่วโมง